ขอน้อมน้อมต่อองค์พระรัตนตรัย อันเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุด ของเราชาวพุทธอันมีพระบรมสารีริกธาตุ พระปฏิมาพระธรรมจักรและต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ประดิษฐานณวัดทองวิทยารามสำนักปฏิบัติธรรมป่าธรรมชาติ และพุทธสถานทุกแห่งในมนุษย์โลกนี้ตลอดถึงเทวโลกพรหมโลก และอริยภูมิทั้งหลายอันเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุด ของเราชาวพุทธ ขอเจริญศรัทธาสัมมาปฏิบัติไปยังคณะครูบาอาจารย์ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับฟังธรรมมีสติอันเป็นไปกับการประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน วันนี้ก็เดินทางมาพบปะพูดคุยธรรมะสารธรรม กันอีกเช่นเคยในช่วงเย็นๆของวันที่ 26 วันนี้ตรงกับวันจันทร์ เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2564 นะ ก็เข้าพรรษามาได้เป็นวัน ที่2แล้ววันนี้นะ บรรยากาศช่วงเย็นๆที่วัดทองวิทยารามช่วงนี้ก็เงียบสงบดี เหมาะแก่การเจริญสมณธรรมนะฟ้าฝนก็ เงียบไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ตกอยู่ก่อนที่จะมาทำวัดนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็ไม่ตกแล้วก็ยังครึ้มอยู่นะหวังว่าคงจะตกอีกในช่วง เย็นๆของคืนนี้นะ ก็ ว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัยของฤดูกาลนะฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูฝน ก็อาจจะมีฟ้าฝนตกกันเป็นเรื่องธรรมดาตกกันอยู่ปกตินั่นแหละนะ เมื่อวานนี้พระอาจารย์ก็พูดเรื่อง อุปกิเลสให้ฟังไปนะ อุปกิเลสเนี่ย อุปกิเลสนี่ก็เป็น ในส่วนของเรื่องของแสงสว่างปีติปัสสัทธิสุขศรัทธาวิริยะ สติความรู้ความวางเฉยแล้วก็ความพอใจนี่กันติ สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นเป็นเหตุให้เกิดความเศร้าหมองใน วิปัสสนา คราวนี้เราก็มาดูต่อว่า ตรุณอุภยพยญาณจะเกิดและไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านี้มีอยู่สองลักษณะ นะมีอยู่สองลักษณะด้วยกัน คือหมายความว่าแสงสว่างก็ดีปีติก็ดีปัสสัทธิก็ดีสุขก็ดี ศรัทธาสติ ศรัทธาวิริยะสติความรู้ความวางเฉยและความยินดีเนี่ย มันไม่เกิดแก่ บุคคลสองลักษณะบุคคลสองประเภทนะ หนึ่งก็คือ คือไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านี้นะคือสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นกับบุคคลเหล่านี้ หนึ่งพระอริยสาวก คือพระอริยะเนี่ยก็จะไม่เกิด หมายความว่าอุตตรุณอุทยพยญาณนี่นะจะไม่เกิดขึ้น สองผู้ปฏิบัติผิดก็ไม่เกิดสามผู้ละทิ้งกรรมฐานก็ไม่เกิดสี่ผู้เกียจคร้านก็ไม่เกิด อันนั้น อันนี้ไม่เกิดนะไม่เกิด ไม่เกิด ในส่วนของพระอริยะนั้นท่านแยกออกเป็นสองจำพวกด้วยกัน คือผู้ที่บรรลุนิพพาน แล้วก็สอง ผู้เข้าถึง ภวะอุทยพยญาณอย่างแก่กล้าไปแล้วก็ อันนี้ในส่วนของ สิ่งเหล่านี้ ก็ไม่เกิดขึ้นนะ เกิดแก่บุคคลเหล่านี้นะ ตุลณอุปยพยานเนี่ยก็จะเกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติถูกต้องตามหลักวิปัสสนาในขั้นที่3ที่4ในญาณเบื้องต้นของวิปัสสนาญาณผู้มีความภาคเพียรไม่ท้อถอย ผู้เริ่มปรารภวิปัสสนาเบื้องต้น ถ้าไม่ยึดถือด้วยตัณหามานะทิฏฐิก็ไม่จัดเป็นอุปกิเลสนะ คือสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่ยึดถือก็ไม่จัดเป็นอุปกิเลสนะ คือไม่จัดเป็นตัณหามานะทิฏฐิก็ไม่จัดเป็นอุปกิเลส คือไม่เข้าไปยินดีในแสงสว่างในปีติในปัสสัทธิในสุขในศรัทธาในความเพียรใน การมีสติในความรู้ ในความวางเฉยเนี่ยมันก็จะไม่เป็นอุปกิเลสนะแต่เป็นธรรมะฝ่ายดีไป คราวนี้เรามาดูโครงสร้างตัวต่อไปนะ สติสัมโพชฌงค์คราวนี้มาดูเรื่องของสตินะ สติสัมโพชฌงค์ก็ดีที่ปรากฏในภังคญาณสังขารุเปกขญาณ ไม่จัดเป็นอุปกิเลสอีกทั้งสุขและอธิโมกข์ก็ไม่จัดว่าเป็นอุปกิเลสนะ อันนี้ถ้าอยู่ในองค์ธรรมที่เกิดในภังคญาณขึ้นไปจนถึงสังขารุเปกขญาณเนี่ย ก็ไม่เป็นอุปกิเลสนะสติอันนี้นะ อันนั้นสติสัมโพชฌงค์จะเกิดตั้งแต่อุทย ภังคญาณเป็นต้นไป ในเวลาที่เริ่มปฏิบัติ นะที่เกิดในอุปยพยานก็ไม่จัดเป็นอุปกิเลสด้วย อุปกิเลส10นี้จัดเป็นอุปกิเลสเพราะเป็นที่ตั้งของอุปกิเลสไม่ใช่เพราะเป็นอกุศล นิกันติเป็นตัวอุปกิเลสและที่ตั้งของอุปกิเลสนะอุปกิเลสนี้มีได้ โดยทางวัตถุ โดยการยึดถือมีอยู่30ด้าน30ด้านก็คือมีตัณหา10มานะ10ทิฏฐิ10นะ คราวนี้แล้วก็ ตรุณะหรืออุทยพยญาณระดับอ่อนจัดเข้าอยู่ในมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ ส่วนพระววิปัสสนา อุทยพยาระดับแก่กล้าจัดเข้าในปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ อันนี้ในส่วนของอุปกิเลสคราวนี้มารู้เรื่องเกี่ยวกับอุปกิเลสบ้าง โยคีผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานบรรลุถึงอุทยพยานแล้วด้วยอำนาจของสมาธิที่แก่กล้าขึ้น ทำให้เกิดวิปัสสนูกิเลสอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นโอภาสแสงสว่างนี่นะ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคอรรถกถาท่านได้แสดงไว้ว่า อิเมโอภาสะทะโย อุปกิเลสวัตถุตายะอุปกิเล สาติวุตตานะอกุศล ลัตตานิกันติปนะอุปกิเลโสเจวะอุปกิเลสวัตถุ จะวัตถุวเสเนวะ เจเตทัสสะ คาหะวะเสนะปนะ สมะติงสะโหนติ วิปัสสนูกิเลสนะตั้งแต่โอภาสจนถึงอุเบกขา9ประการนี้เรียกว่าอุปกิเลสเพราะเป็นที่อาศัยของตัณหามานะทิฏฐิ ทั้ง9ประการนี้ตัวแท้จริงไม่ได้เป็นอกุศลเลย แต่ประการสุดท้ายคือนิกันติเป็นอุปกิเลสด้วย ทั้งเป็นที่อาศัยของอุปกิเลสด้วย อุปกิเลส10ประการนั้นนับโดยที่ตั้งหนึ่งหนึ่งเป็นที่อาศัยของอกุศล3ตัวคือ ตัณหามานะทิฏฐิรวม10ที่ตั้ง ก็เป็น30ถ้วนนะ คราวนี้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคกถาท่านแสดงไว้ว่า วิปัสสนูปกิเลสาหิปติ ทะปัตตัสสะอริยสาวกัสสะเจวะวิปติปันน กัสสะจะนิคิตตะกัมมัฏฐานัสสะ กุสีตะปุคลสะ นุปปัชชันติ อริยบุคคลผู้ถึงวิเวกคือท่านที่ผ่านโสรสญาณ ไปครั้งหนึ่งแล้วผู้เป็นอริยบุคคลเป็นพระโสดาบันแล้วนะ อธิษฐานกลับ ลงมาถึงญาณนี้ อีกก็ดีพระอริยบุคคลที่สูงขึ้นไปกว่านี้ก็ดี โยคีผู้ปฏิบัติผิดทางก็ดีโยคีผู้เกียจคร้านทอดทิ้งกรรมฐานก็ดีคนเหล่านี้ย่อมไม่พบวิปัสสนูกิเลสเลย ไม่พบวิปัสสนู อันนี้พูดถึง อรรถกถาวิสุทธิมรรคท่านแสดงไว้ อันนี้ในส่วนของ ญาณที่ว่าด้วยสมสนญาณนะ คราวนี้หลักการปฏิบัติในสมสนญาณก็มีข้ออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า 1. ให้กำหนดรู้อาการ ของต้นจิตก่อนทำอากัปกิริยาของกายใช้คำว่าอยาก นะอยาก เข้ามากำกับอาการรู้เช่นอยากเดินหนออยากนั่งหนออยากนอนหนออยากทานหนอก้มเงยคูเหยียดแลไปกับ เป็นต้นคำว่าอยากในขณะกำหนดไม่ได้หมายถึงการบริกรรมแต่ในที่หมายถึงการเอาการเข้าไปใส่ใจอย่างจดจ่อต่อเนื่องในอาการนั้น 2 เดินจงกรมในระยะ3ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ4 2 3นั่งกำหนด4จุดพองยุบนั่งถูก ก้นย้อยซ้ายก้นย้อยขวาพองยุบ นั่งถูกก้นย้อยซ้าย หัวแม่มือที่วางชิดกันนะกำหนดว่าถูกหนอกราบสติปัฏฐานระยะที่5นะ 5ให้กำหนดรู้อาการทวาร6เห็นหนอได้ยินหนอรสหนอกลิ่นหนอนั่งหนอนึกหนอคิดหนอด้วยนะ6ให้กำหนดช้าๆให้เป็นธรรมชาติ7ให้ปฏิบัติติดต่อกัน1ชั่วโมง นั่ง1ชั่วโมงเป็นหลักเดิน1ชั่วโมงเป็นหลัก ในขณะนั่งไม่ควรเปลี่ยนอิริยาบถ มากเกินไปหรือเกิน1ครั้ง นะ ต่อการนั่ง1ชั่วโมง9ถ้าทนถึงที่สุดแล้วเวทนามากก็ให้กำหนดรู้อาการของจิต จึงกำหนดเปลี่ยนได้ อันนี้ในภาคส่วนของ การกำหนดอุปกิเลสในตุลณอุพยพยญาณนะก็จะเห็นได้ชัดว่า สภาวะจิต หรือว่าการฝึกจิตเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นะเพราะว่าจิตนั้นมีธรรมชาติ ที่น้อมไปใน อารมณ์ที่เป็น โลภะโทสะโมหะนะหรือเราเรียกว่าจิต ส่วนใหญ่ก็ยินดีในอารมณานุสัยกิเลส อารมณ์ที่เกิดทาง ทวารที่รับรู้ เพราะนั้นผู้ที่ฝึก เจริญสติ เมื่อเรา ขาดการสำรวมระวังในอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยซึ่งเป็นสถานที่ที่จะรับอารมณ์ภายนอกเข้ามาภายใน หรือว่าถ้าขาดการใส่ใจ ในการดูพองดูยุบดูนั่งดูถูกเวทนาที่เป็นไปในกาย ดูฐานความรู้สึกอาการ นึกอาการคิดพอใจไม่พอใจ ซึ่งเป็นอารมณ์ภายในนะภายนอกกับภายในเนี่ยผนวกกันเนี่ย ก็จะทำให้การรู้เห็น อารมณ์ที่เกิดขึ้นของอุปกิเลสนี่ก็จะเกิดขึ้นนะเพราะได้รับอารมณ์ เชื่อมต่อกันเรียกว่าอารมณ์เข้ามาก็เชื่อมกับกิเลสภายในใจของเราที่มีอยู่ โดยเฉพาะตัวตัณหามานะทิฏฐิที่จะเกิดขึ้น อันนี้สำหรับ ผู้ที่ปฏิบัติ นะผู้ปฏิบัติ นะคนส่วนใหญ่ก็จะ ไม่เข้าใจก็จะมาติดอยู่ตรงนี้แหละนะติดอยู่ตรงอุปกิเลส10เนี่ย ที่มีแสงสว่างนะ มี เกิดแสงสว่างขึ้น สว่าง เกิดปีติ ทั้งห้าขึ้นเกิดปัสสัทธิขึ้น เกิดความสุขเกิดความเพียรเกิดสติ นะแล้วก็เกิด อุเบกขาเนี่ย แล้วก็เกิดความพอใจยินดีเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุให้ อุปกิเลสนั้น ได้เกิดขึ้นในใจของผู้ปฏิบัติ ฉะนั้นเวลาเราฝึก เจริญสติ นี่ในญาณเบื้องต้นนะญาณ3ญาณ4เนี่ย ผู้ปฏิบัติมักจะติดอยู่ตรงนี้ เพราะความ ไม่ คล่องแคล่วว่องไวไม่ชำนิชำนาญ หรือว่าความที่เรายังไม่ ต่อเนื่องแต่มันไม่ใช่ความผิดนะผู้ปฏิบัติถูกทางก็จะเกิดมาเกิดอย่างนี้แหละ แต่เมื่อมีสติเฝ้าดูเฝ้ารู้เฝ้าเห็นไป สิ่งเหล่านี้ก็เกิดดับให้เห็น เรียกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป เมื่อเราไม่ยินดีอารมณ์ภายนอกภายในมันมีธรรมชาติรู้ความจริง อยู่อาการเหล่านั้นเขาก็ดับไป หายไปสิ้นไป หมั่นเดินจงกรมหมั่นกำหนดอิริยาบถย่อยให้เยอะขึ้น สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายนะอย่างเนี้ย มันก็จะช่วยได้ สำหรับผู้ที่ หมั่นในการฝึกฝนอบรม ไม่ว่าจะดูพองดูยุบดูนั่งดูถูก ดูเวทนา ชาเหน็บเจ็บปวดเมื่อยตึงเกร็งสุขทุกข์เฉยๆฝึกดูบ่อยๆรู้บ่อยๆเห็นบ่อยๆทำความเข้าใจกับเขาบ่อยๆนะก็จะทำให้เรา รู้เห็นสภาวะเหล่านี้ตามความเป็นจริงได้ ดังนั้นผู้ที่หวังความเจริญ หวังความ เป็นไปในการปฏิบัตินะก็ต้อง ฝึกไปเรื่อยๆนะฝึกไปเรื่อยๆอย่าเกียจค้าน ใส่ใจสนใจตั้งใจ กำหนดไป การรู้การเห็นการเข้าใจในสภาวธรรมก็จะ เป็นเครื่องอำนวย ผล ให้เราเข้าใจเรื่องธรรมดาธรรมชาติของรูปและนามของเรา ตามความเป็นจริงของเรา เพราะสิ่งเหล่านี้ ก็ตกอยู่ในสภาพของความ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนั่นเอง อันนั้นก็ฝากเป็นข้อคิดนะ ให้เรานำไปพิจารณา ให้ได้ดูได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจในสภาวธรรม ของสิ่งทั้งหลายที่เกิดอยู่มีอยู่อย่างนั้น ต่อไปก็ตั้งใจนั่งเจริญสติภาวนาไปจนกว่าจะครบเวลา จากนั้นเราก็จะได้ร่วมกันแผ่เมตตาเป็นลำดับสืบไป พอสมควรแก่เวลา น้อมกายน้อมใจ แผ่เมตตาร่วมกัน อหังสุขิโตโหมิ
อหังสุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ปราศจากเวรภัย
ปราศจาก
อุปสรรค
อุปสรรค
อันตรายใดๆบริหารตน
อันตรายใดๆ บริหารตน
ให้มีความสุข
ให้มีความสุข
ด้วยอำนาจบุญกุศลนี้
ด้วยอำนาจบุญกุศล
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี
ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี
ที่มีสัมมาทิฏฐิ
ที่มีสัมมาทิฏฐิ
กัลยาณมิตรที่ดี
กัลยาณมิตรที่ดี
ที่คบหากันอยู่แล้ว
ที่คบหากันอยู่แล้ว
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ด้วยการเจริญสติ
ด้วยการเจริญสติ
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ดำรงธาตุขันธ์
ดำรงธาตุขันธ์
ให้เป็นไปได้ด้วยดี
ให้เป็นไปได้ด้วยดี
ในอิริยาบถน้อยใหญ่
ในอิริยาบถน้อยใหญ่
อย่างมีความสุข
อย่างมีความสุข
ขอให้ ครอบครัวของข้าพเจ้า
ขอให้ครอบครัว
ขอไม่ใช่ เอาใหม่ ขอให้กิจการงานที่ข้าพเจ้าทำ
ขอให้กิจการงานที่ข้าพเจ้าทำ
มีกัลยาณมิตรที่ดี
มีกัลยาณมิตรที่ดี
อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล
อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล
สนับสนุนส่งเสริม
สนับสนุนส่งเสริม
ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี
ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี
ทรัพย์ทั้งหลาย
ทรัพย์ทั้งหลาย
ที่ยังไม่เกิด
ที่ยังไม่เกิด
จากทิศทั้งหลาย
จากทิศทั้งหลาย
ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า
ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า
ที่เกิดขึ้นแล้ว
ที่เกิดขึ้นแล้ว
ขอให้เจริญงอกงาม
ขอให้เจริญงอกงาม
เพื่อได้สร้างบารมี
เพื่อได้สร้างบารมี
ให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความสุข
อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน
อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน
มีความสมัครสมานสามัคคี
มีความสมัคร สมานสามัคคี
มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
มีปัญญาทางโลกและทางธรรม
รู้หน้าที่ ที่จะกระทำต่อกัน
ที่จะกระทำต่อกัน
เพื่อสร้างบารมี
เพื่อสร้างบารมี
ขอให้บุตรธิดา
ขอให้บุตรธิดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความสุข
มีความกตัญญูกตเวที
มีความกตัญญูกตเวที
รู้หน้าที่
รู้หน้าที่
ที่จะกระทำต่อกัน
ที่จะกระทำต่อกัน
เพื่อสร้างบารมี
เพื่อสร้างบารมี
มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
มีปัญญาทางโลกและทางธรรม
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ใน 31 ภพภ
ในู 31ภพภูมิ
มิ มีความสุข
มีความสุข
ตามสมควรแก่อัตภาพของตน
ตามสมควรแก่อัตภาพของตน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งจิตอธิษฐานไว้
ตั้งจิตอธิษฐานไว้
ที่พระนิพพาน
ที่พระนิพพาน
สาธุ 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 อนุโมทามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ